บ้วนกินมองอีกบ้วน กินมองมา โอ้ โอ้ โอ้
ปิ้งปลาแดดเดียว พี่น้อง หอมๆ กินกับตำบักหุ่ง
ตักกะบ่ใส่สำหรับมานำ
ปลาส้ม ปลาส้มพี่น้อง ปลาส้ม ขนาด 3 ตัวโลครับผม
มันกินอย่างนี้
ปลาส้ม ไปเอากับย่ามาเมื่อกี้นี่ ทำใหม่ๆ แล้วก็ส่งให้เลย นี่ มื้อนี้ 10 โล มื้อนี้ 10 โล แพรวาแพ็คส่งให้ลูกค้าครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ปลาส้ม
3 ตัวโลเด้อพี่น้อง
3 ตัวโล
เห็นบ่
ขนาดพอทอด
เก็บ เก็บ
ได้สามคาบพุ้นละ
มันสิเหยียบ ย่างไปย่างมามันสิเหยียบ
เพิ่นย่าเล่าใส่ถุงให้สองชั้นแล้ว แต่ว่าแพรวากะสิมาใส่ถุง ใส่ถุงสูญญากาศอีก ลูกค้าเพิ่นเคยสั่งกับตาหน่อย เพิ่นเคยสั่งกับตาหน่อย เพิ่นก็สั่งไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่พี่ญาติพี่น้องกิน ปลาส้ม ปลาส้ม ผู้ใดสนใจกะ
สั่งได้เด้อจ้าพี่น้อง
ผู้ใดสนใจกะเบอร์โทร LINE ID ก็อยู่ใต้คลิป อันนี้ตาหน่อยสั่งเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ แล้วก็ส่งให้พี่น้องเลย
จ้า
ย่าเฮ็ดครับผม ปลาส้ม สวยๆ เอาพี่เน่ ดูแม่ด้วยเหรอ โอ้ย มืดแท้วะ
มืดปะ
สายไฟระโยงระยาง
มันเป็นเย็น
เอาของมาแพ็ค
เปิดโทรศัพท์
แพ็คสุญญากาศ
มันเบิ่งโทรศัพท์ก็เป็น มันเบิ่งโทรศัพท์ก็เป็น
เดี๋ยวตาหน่อยก็สิเอาไปส่งครับผม
นี่ นี่นะ นี่ฮะ
นี่นะ นี่นะ นี่
นี่ เออ เอามัน
นี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้ก็สามารถสั่งได้ 10 โลสวยๆ ครับผม
เอาลงให้มันเบิ่ง มันเบิ่งดีดี
เอาไปทอดกิน ใส่สงกรานต์ ใส่
เอาลง
ใส่สงกรานต์หรือเอาขึ้นไปกรุงเทพฯ กรุงไทยนำก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้อง ปลาส้มสวยๆ ขนาด 3 ตัวโล ว้าว งามเลย ป้าด่วนต้มปลาไว้บ่
แม่น
ป้าด่วนต้มปลา ต้มปลาค่อ ป๊าด เดือดปุบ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  ต้มปลาช่อน ต้มปลากินเที่ยงพี่น้อง นี่ ว่านะ ปลาค่อใหญ่ ว้าว ต้มปลากินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง ว่านะ เบิ่งหัวมันดิล่ะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง สุดยอด อาจจะบ่เห็นมันเดือดโพด <laughs> นะ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ไส้กรอกก็มีเด้อพี่น้อง นี่ไส้กรอก มื้อนี้มาแนะนำสินค้า อันนี้ไส้กรอกหมูครับผม ไส้กรอกหมู เพิ่นสั่ง 2 โล แต่ว่าก็ยัดเรียบร้อยครับผม ไส้กรอกหมู ไปกินกับข้าวครับผม เอามาตากอยู่ทงพี้ละ เอามาตาก เอ้ย ได้ไส้กรอกทอดปิ้งกินกับบักพริกเนี่ย คือจั่งสิแซ่บพี่น้อง บักพริกเห็นบ่ บักพริกหน่วยเขียวๆ จั่งซี้ ว้าย กัดกินนำ กัดกินกับบักพริกเบิ่ง เบิ่ง บักพริกดกว่า ว่าน่ะ หน่วยสุกก็มี กับแก๊งเลี้ยงควาย แก๊งเลี้ยงควายมื้อนี้จักไปไส บ่ทันเห็นหน้าเห็นตาอยู่ อ่ะ ผู้ใดอยากใกล้ อยากสั่งไปกินกะ สั่งได้พี่น้อง เดี๋ยวก็เอาไส้กรอกมาแพ็ค
มันหัว
อยู่หน้า บรรยากาศร่มรื่นดี เย็นดีพี่น้อง
เสียงหัวแม่
10 โล เพิ่นสั่งเจ้าเดียวเนี่ยครับผม สั่งปลาส้ม 10 โล แล้วก็ไส้กรอก 2 โลบ่เฮ้ย
จ้ะ
เสียงนี่คือหัวเราะดีแท้ ผู้ใดมา ผู้ใดมาจากเกี่ยวหญ้า
จนลุงใดมาแล้วเพิ่นว่าไอ้ปีเพิ่นได้มา
เห็นเจ้าของ มันเมืองเจ้าของมันฮู้เด้
บ่
เออ มันเห็นหญ้ามันเหลียวเบิ่งพุ้นนะ มันยืนเบิ่งเลย
เห็นลุงใด
เห็นลุงใด
อันนี้ นี่บาดนี่ เอาลง เอาลง เอาลงนี่ดิ เอาขึ้น เอาลง เอาลงนี่ เอาลงนี่ นั่น ให้มันเฮ็ดเบิ่ง
ปลา ปลามันคือเป็นจังซั่นล่ะแม่
นานี่วะน่ะ ถ่ายรูปจ้ะวะ เอ้า เห็นเจ้าของ
กูโดนจมมาสั่นเลยคือกัน
ลุงใดไปเกี่ยวหญ้ามาให้คุย
ไปแกะเกี่ยวใส่เนาะนี่วะ
ห้องห้อง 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 ว้าย รูปตัวเองเหรอ รูปนี่ตอนเป็นเด็กเนี่ย ฮะ รูปหนูตอนเป็นเด็กใช่ไหมน่ะ
อ้าย เป็นยังไง
เอ๊ะ ใช่รูปหนูไหม ใช่รูปพี่เน่ไหม ฮะ ให้ย่าเอาถ่า แม่เพิ่นแพ็คของอยู่
มันมาจากของมันอ่ะ
เอาลงใต้
เก็บไส้กรอกมาแพ็คพี่น้อง ตากให้มันกล้ามซื่อ ถ้าพี่ไปฮอดพี่น้องแล้ว พี่น้องก็เอาไปผึ่งไว้ พอให้มันกล้ามก็จั่งทอดก็ได้ คันซั้นก็แช่ตู้ครับผม หรือคันซั้นก็ทอดเลยก็ได้ ไส้กรอกสำหรับกินกับข้าว โลละ 250 ครับผม นอนน้ำ อากาศร้อน เปิด เปิดผ้าอบ พบนางโมรา จ๊ะเอ๋
โอ้ แม่
จ๊ะเอ๋
ถอย ถอย เอาน้องออกมา หาพี่
จ๊ะเอ๋
อ่ะพี่ ยับ
ดำหมดแล้ว ยับไป เสื้อผ้า
ยับไป เอามาดิ เอาลงใส่
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับผม สวัสดีครับ
ฮะ